สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้านาอา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวสุขูสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาอันนี้เจ็ดโมงสิเคิงแล้วพี่น้อง ตะเว้นยังลิบลีลิบลียังบ่ทันได้พ้นทรายค่า เพราะว่าหนาวมากค่ะพี่น้อง หนาวมากเลย เอาอันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์กันเข้ามาหลายอยู่ตัวเมื่อวานนี่แม่ครัวออกคลิปไป เฮ็ดถนนกับปู เดินเททาง เข้าวัด ที่พักสงฆ์ ปูสี่ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นกะคอมเมนต์ขอกันเข้ามาหลายอยู่ว่าเฮ็ดบุญได้ทางช่องใด อ่ะโทรเข้ามาหาแม่ครัวเลยค่ะพี่น้อง ศูนย์เก้าแปด อ่ะเขียนเบอร์ไว้เด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่ครัวสิลงเบอร์ให้อยู่ดอก ศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดเก้าสองห้า ผู้ใดอยากเฮ็ดถนนสร้างถนนให้คนเดิน สร้างถนนให้คนเดิน อ่ะคือแม่ครัวเว้าเนี่ยล่ะ คนตาบอดก็ได้ย่างคนตาดีก็ได้ย่าง คนทุกข์ก็ได้เดินคนรวยก็ได้เที่ยว เฮาบ่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งบ่ว่าพระบ่ว่าโยม สร้างถนนชีวิตให้เจ้าของ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชีวิตเราจะไม่ติดขัด เพราะว่าเฮาเคยสร้างถนนสร้างหนทางไว้ ทางย่างในชีวิตในครอบครัวเฮาอาจจะราบรื่น เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือ ความเชื่อส่วนบุคคล อ่ะ อันนี้แม่ครัวว่าความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของผู้ใด หน้าหนาวพี่น้องเอ้ย กุหลาบ ออกดอกสวยงามมากเลย เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย กุหลาบต้นนี่หลายปีแล้วดิ ใกล้สิพ่อ สิบกว่าปีแล้วล่ะ เนี่ยกุหลาบต้นนี่ เป็นกุหลาบพุ่มพี่น้องเฮาตัดแล้วก็ตัดแต่งกิ่งออกมาใหม่แตกออกมาเรื่อยๆ เป็นกุหลาบพุ่มจังใดบุพี่น้อง อ่ะแม่ครัวปลูก ต้นดอกไม้ไว้ ข้างสายหนทางพ่อ พ่อสิได้อันเก็บไปวัดไปว่าเห็นบ่พี่น้องสวยงามมากเลยกุหลาบ แต่ว่าเบญจมาศโรยแล้วพี่น้อง เบญจมาศโรยแต่ว่ากุหลาบสวยงามมาก เพราะว่าหน้าหนาวเท่าใดแห่งออกดีเด้อเพิ่นนี่หนาวแห่งออกดี เนี่ยเห็นบ่ สวยงามมากเลยเนี่ยตอนนี้แม่ครัวกำลังปลูกต้น ดาวเรืองนะคะ ไว้ข้างถนนเพราะว่าคนไปคนมากก็สิได้เก็บเนาะค่ะพี่น้องเนาะเก็บไปวัดไปว่าอืม คลิปนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่งของผู้ใด คนชัยภูมิ สิบบน เห็นบ่พี่น้องหกศูนย์สี่ มาเทิงบนมาเทิงหน่วยโอ้ยมาเทิงสิบมาเทิงหน่วย อ่ะ เพราะว่าคนชัยภูมินี่มีตัวเลขแนวทาง หลายแล้วก็มีแต่สูตรแม่นๆพี่น้อง เพิ่นส่งมาในช่องแม่ครัว เนาะ เอา คลิปนี้แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขแนวทางของคนชัยภูมิ เพิ่นเด่นมาให้สองสูตรเด้สิบบนนี่เพิ่นมีสองสูตร สิซ่อนกันอยู่พี่น้องสองสูตรนี่ชนกันตัวไหนเพิ่นบอกว่าชนกันตัวไหนออกตัวนั้นว่าสั่น เออ แล้วก็เข้ามาหลายงวดพร้อมพี่น้อง อ่าสำหรับคนชัยภูมินี่อันหลักสิบบนนี่ เข้ามาหลายงวดพร้อมแม่ครัวได้ลง คือสามสิบห้างวดหลุดสองงวดนี่เห็นบ่สิบบนคนชัยภูมินี่ เนี่ย สามสิบห้างวดหลุดสองงวด เนี่ย เอา ถือว่าเก่งอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเก่งถือว่าแม่นมากพร้อม พุ่นน่ะตะเวนยังบ่ทันขึ้นพี่น้องหนาว ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง อ่าเด็กเล็กเด็กน้อยคน อ่ามีอายุหรือว่าสูงอายุ อ่าบุรีรัมย์เสียชีวิตคนหนึ่งหนาวตายพี่น้อง อ่าได้คนได้ถามหา เซียนบุรีรัมย์อยู่ว่า อ่า หนาวคักบ่ เว้าเลียงเซียนบุรีรัมย์เพิ่นส่งตัวเลขหลักสิบหลักหน่วยล่างมาให้แม่ครัวอยู่ กะรอเพิ่นสัมภาษณ์คือเก่าล่ะรอความมั่นใจเนาะพี่น้องเนาะเซียนบุรีรัมย์นี่หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างเดี๋ยวแม่ครัวสิไปจัดตารางไว้ท่าเพิ่นรอเพิ่นให้เพิ่น อ่าพร้อมเมื่อใดจังมาสัมภาษณ์นำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะไปเบิ่งตัวเลขคนชัยภูมิก่อน นี่ค่ะตัวเลขคนชัยภูมิสามสิบห้างวด หลุดสองงวด นะ ไปเบิ่งนำกันแฟนคลับคนชัยภูมิหลายหลายตัวพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์กันเข้ามาเพิ่นว่า อ่าเพิ่นคุยเป็นการส่วนตัวกับแม่ครัวอยู่ รอบนี้สิลงให้สองสูตรเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า อันจัดให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่แม่ครัวเพิ่นว่า สิบบน สูตรหนึ่ง สิบบน สูตรสอง เพราะว่าเพิ่นว่าลงให้อัน เอฟ ซี เบิ่งในแม่ครัวสองสูตรนี่เพิ่นว่าชนกันตัวใดออกตัวนั้น เพิ่นว่าชนกันตัวใดออกตัวนั้นเพิ่นว่า เอาสูตรหนึ่งนี่เพิ่นเด่นมา เก้า สาม เจ็ด อันนี้เป็นสูตรนี่เด้อ สูตรที่หนึ่งนี่เป็นสูตรนี่นี่พี่น้องนี่ อันสูตรที่ได้หกศูนย์สี่นี่เด้อ เนี่ยนี่เป็นสูตรนี่ได้ นี่ค่ะพี่น้อง อ่าเบิ่งคลิปให้จบเด้อแล้วก็สิได้พิจารณาถือว่าแม่ครัวเว้าแบบใด สูตรที่หนึ่งสิบบนสูตรที่หนึ่งได้เก้าสามเจ็ดงวดที่แล้วได้ศูนย์โอ้ได้หกศูนย์สี่เด้อ อันนี้อันนี้อันนี้บ่แม่นอันนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องอันนี้ บานนี้สูตรใหม่นี่เพิ่นได้มานี่ อันนี้เป็นสูตรที่สอง บ่แม่นสูตรนี่เด้ อ่ะอันนี้มันเป็นสูตรบนล่างเนี่ยอันนี้เป็นสูตรบนล่าง เพราะว่า สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างนี่บ่แม่นแต่ว่านี่เป็นสูตรสูตรสิบบนกับสูตรนี่สูตรสิบบนนี่สูตรหนึ่งสูตรสอง สูตรนี้ได้เก้าสามเจ็ดสูตรนี้มาเทียบใหม่เพราะว่าเพิ่นว่าสองสูตรนี่เนี่ยสามสิบ งวดที่สามสิบหกดิบัน สามสิบหกงวด หลุดสองงวด อ่ะ เนี่ยแม่ครัวเทียบให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาพิจารณาเอาเด้อว่าชนกันตัวไหนเด้อพี่น้องเด้อ เอาคันใดมาแล้วแม่ครัวสิฟ้าวออกมาสู่เบิงทุกคลิปพี่น้องแล้วก็รอ รอหน่วยบน อ่าสำหรับ เอฟ ซี ผู้ สำหรับ เอฟ ซี ผู้ ติดตาม เอฟ ซี เสลิมเด้อ มือวันที่สิบ เพิ่นจังสิส่งตัวเลขมา หาแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เสลิมกดติดตามไว้อ่า เอานี่ค่ะพี่น้องสำหรับคนชัยภูมิ สูตรนี่เป็นสูตรบนล่างบ่แมน เพิ่นได้เพิ่นให้สูตรนี่มาสิบบน อันนี้ก็สิบบนคือกัน เอาชนกันตัวใดพี่น้องพิจารณาตัวเลขแนวทาง อย่าลืมว่าเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางให้ทุกท่านพิจารณา ให้พิจารณาซะก่อน ก่อนจะลงทุน นี่ค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขทุกตัวเป็นแค่สูตรคำนวณเด้อ เป็นสูตรคำนวณเอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของคนชัยภูมิพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ